วันนี้จะมาสอนวิธีการทำการ์ด message บน LINE OA นะครับในคอมพิวเตอร์เนาะนะครับ อันนี้คลิปวิดีโอ EP นี้นะครับทำในคอมพิวเตอร์นะครับ ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีทักทายทุกท่านนะครับนะ ก็มีเพื่อนๆมาถามว่านะครับ คุณสหฤทธิ์นะครับนะมาถามผมว่า วิธีสร้างการ์ด message เนี่ยใน LINE OA เนี่ยต้องทำยังไงทำในคอมทำยังไงเนาะก็มีทั้งเพื่อนที่ร่วมธุรกิจมาถามนะครับ แล้วก็ทั้ง คนติดตามนะครับ หรือว่า FC นะครับ ในคลิปวิดีโอ EP นี้นะครับ ผมจะมาแบ่งปันวิธีการสร้างการ์ด message บน LINE OA คร่าวๆตามที่ผมเข้าใจแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นก็มาล็อกอินที่ LINE ก่อนเนาะก็เข้า LINE Account นะครับ line official line bit เนาะ เข้ามาหน้านี้นะครับนะแล้วก็ กดติ๊กสีเขียวนะ Login with Line นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Account ของคนอื่นเนาะเดี๋ยวผมจะล็อกอินให้ดูเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เข้ามาที่ตรงนี้นะครับ Login to another account นะครับ ในกรณีนี้นะครับนะก็คือมันมีคนล็อกอินอยู่แล้วนะครับ กดมา login another ก็คือล็อกอินโดยบัญชีอื่นนะครับนะ ทีนี้นะครับมันจะขึ้นให้เรากรอกอะไรไม่รู้นะ อันเนี้ยถ้าเรามีไลน์ส่วนตัวเนี่ย หรือเราจำอีเมลไลน์ส่วนตัวได้ก็กรอกไปนะครับ แต่ถ้าในกรณีเราจำไม่ได้นะครับ เรามีไลน์ส่วนตัวแล้วถูกไหม เราก็สามารถสแกน QR code ตรงนี้ได้เลยนะครับ กดติ๊กที่คำว่า new QR code login นะครับ และทีนี้นะครับผมจะใช้ไลน์ส่วนตัวของผมเนี่ย เอาเป็นไลน์ส่วนตัวนะครับ ล็อกอินเข้าไปนะครับ โดยสแกน QR code ตรงด้านจอได้เลยเนาะ แล้วเราก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ แล้วทีนี้ทางคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะแจ้งตัวเลขให้เราเนาะ เป็นตัวเลข4หลักนะครับ เป็น 1655 นะครับ เราก็มาใส่รหัสยืนยันในโทรศัพท์ของเราเลยนะครับ เป็น 1655แล้วก็กดยืนยันตัวตนสีเขียวในโทรศัพท์เราเนาะ กดตกลงนะครับ ทีนี้นะครับเราจะเข้ามาหน้านี้เนาะ เข้ามาหน้าบัญชีของเรานะครับ ซึ่งเป็นบัญชี LINE OA ของเราเนาะ อันนี้ผมสร้างไว้หลาย Account เลยนะครับนะ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอา Account ที่มันใหม่ๆก่อนแล้วกันนะครับ อย่างเช่น Account นี้Account นี้น่าจะไม่ผ่านอะไรมาเลยเนาะ ทีนี้นะครับ เพื่อนๆเข้ามาหน้าตรงนี้เนี่ยนะครับ เลือก Fanpage เลือกเสร็จแล้วเนาะ ก็เข้ามาที่ตรงนี้นะครับ คำว่า card message นะครับ ไม่รู้เพื่อนๆเห็นหรือเปล่านะครับ กดคลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็กดสร้างใหม่ แล้วก็ใส่ชื่อ card message เนาะ ตามที่เราเข้าใจนะครับ ในธุรกิจระบบตัวแทนของผมนะครับนะ ผมจะเอาเป็นนะครับ ชุดทดลอง เนาะเพราะว่าสินค้าบริษัทผมเนี่ยมีชุดทดลองเนาะ ทีนี้นะครับการตั้งค่าเนี่ยนะครับเราสามารถเลือกประเภทได้4ประเภทนะกดเลือกตรงนี้นะครับ ประเภทที่1คือประเภทของสินค้าเนาะถ้าเราทำเกี่ยวกับแบรนด์นะครับเกี่ยวกับสินค้า ก็เลือกติ๊กตรงนี้ได้เนาะ ต่อมาคือสถานที่นะครับถ้าเราเป็นแบบว่าหน้าร้านนะครับอยากจะปักหมุดอยากจะใส่สถานที่อยากจะให้รายละเอียดกับลูกค้าก็มาเลือกสถานที่ได้หรือว่าบุคคลบางทีแบบว่าติดต่อพนักงานฝ่ายขายแอดมินสหฤทธิ์อะไรก็ว่ากันไปเนาะ ส่วนอันสุดท้ายคือรูปภาพนะครับนะอันนี้ก็ตาม จุดประสงค์วัตถุประสงค์ที่เราจะใช้นะครับ อย่างเช่นผมยกตัวอย่าง เอาเป็นสินค้าก่อนแล้วกันนะครับ เป็นสินค้าก่อนแล้วกันเข้ามาหน้านี้เพื่อนๆก็จะยืนงงๆในดงสล็อตเลยเนาะนะครับ มันจะมีนะครับ เราสามารถเปลี่ยนโหมดตรงนี้ได้นะ นะครับกดเปลี่ยนตรงนี้ได้ อาจจะเปลี่ยนประเภทนะครับแล้วแต่เราหรือเราอาจจะเพิ่มการ์ดตรงนี้ได้เนาะนี่กดเพิ่มกราฟนะครับ มันจะเรียงตรงนี้นะครับเป็น1 2 3เดี๋ยวผมเพิ่มไปประมาณสัก5อันแล้วกันนะครับแล้วมันจะมีการ์ดปิดท้ายเนาะ อันนี้นะครับนะเราจะใส่รูปได้แม็กสุดก็คือ3รูปซ้อนกันนะครับ เราใส่ได้เลย A B C นะครับเดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดู เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูคร่าวๆเนาะอันนี้ก็จะทำ มั่วๆไปก่อน นะครับ สามารถซ้อนกันได้เลยนะ3รูปแบบนี้ นี่นะครับยกตัวอย่างแบบนี้นะครับ แต่บางทีเราอาจจะเอารูปเดียวก็ได้เนาะ เดี๋ยวผมจะหาไอ้นี่ก่อนสินค้าเซตทดลองก่อน นะครับ ผมเอาเป็นตัวบันโลเซ่นะครับนะ <laughs> ผมก็เพิ่มรูปเข้าไปเนาะส่วนแบนเนอร์นะครับมันจะไปขึ้นตรงไหนนะครับ เดี๋ยวผมเอาแชทบอทก่อน แบนเนอร์นะครับผมลองใส่ข้อความมันจะได้ไม่เกิน12ตัวอักษรนะครับก็คำนวณดีๆเนาะ เราสามารถเปลี่ยนสีตรงแบนเนอร์แบนเนอร์จะขึ้นตรงนี้ครับ บนซ้ายนี่ตรงนี้นะครับบนซ้ายของรูป เราสามารถปรับสีได้ตามใจเราชอบเนาะ ต่อมานะครับชื่อการ์ดมันจะตรงนี้เลยนะครับเนี่ยตัวอย่างเป๊ะๆเลยนะครับชื่อการ์ดเราอาจจะใส่ ตาม สินค้าของเรานะครับ ว่าสินค้าเราชื่ออะไรมีคำอธิบายกินแล้วผิวขาวกินแล้วหุ่นสวยอะไรก็ว่าไป นะครับแต่ได้ไม่เกินนี่ก็คำนวณตัวอักษรเลยเนาะ ได้ไม่เกิน20ได้ไม่เกิน60นะครับ ราคาอย่าลืมตั้งหน่วยเป็นบาทนะหรือ บางคนสกุลเงินอื่นก็ เอาไปนะครับแต่ไทยเราเอาเป็นบาทเนาะ นะครับเอาเป็น70แล้วกันนะครับ นะครับ action นะครับ action คือตรงไหนคือตรงนี้นะครับ ป้ายสำหรับ action นะเราสามารถใส่ได้2 action ก็ได้นะกดติ๊ก action ที่2นะครับ แล้วก็ใส่ ข้อความตรงนี้ได้อีกนะหรือว่าจะเลือกตรงนี้แล้วก็เป็นลิงก์นะครับ คลิกข้อความนี้จะไปเด้งที่ลิงก์นี้ก็ได้นะครับแต่เอาเป็น action เดียวก่อนแล้วกันเดี๋ยวเพื่อนๆจะงงเนาะ สมมติผมอยากจะให้มันคลิกตรงนี้นะครับมีจำนวนจำกัดเนี่ย ผมเลือกเป็นลิงก์เนาะผมก็ใส่ลิงก์ไป อันนี้ผมก๊อปใน Notepad แล้วนะครับ มันเลยง่ายนะครับจะได้ไม่ต้องไปวนหาลิงก์นั่นนู่นนี่เนาะอันนี้เป็นตัวอย่างแรกนะครับนะ เราจะลบพวกนี้ก่อน นะครับลบทิ้งไปนะครับ เพื่อนๆก็ใส่อย่างนี้นะครับเรื่อยๆแล้วมาดูการ์ดปิดท้ายนะครับเดี๋ยวผมจะข้ามขั้นตอนเลยเนาะ การ์ดปิดท้ายเนี่ยนะครับตรงเนี้ย template เนี่ย สามารถเลือกเป็นเปลี่ยนได้นะจะเอาแบบเรียบง่ายหรือว่ารูปก็ได้แต่เน้น ย้ำว่าให้เป็นรูปนะครับแล้วก็อัปโหลดรูปภาพไป นะครับ ผมจะเป็นรูปนี้แล้วกัน กดย่อกดขยายได้กดเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้นะครับกดใช้เลยนะครับ action ก็เอาเป็น อะไรดี เอาเป็นคลิกที่นี่แล้วกันนะครับ คลิก ที่ ลิงก์นี้ แล้วก็เลือกตรงนี้เป็นลิงก์แล้วก็ใส่ลิงก์ URL ของเราลงไปเนาะแล้วก็กดบันทึกนะครับเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ หรือว่าเราจะเลือกเป็นแบบข้อความก็ได้เนาะ คลิกอย่างเช่นคลิกที่นี่แล้วก็ให้รายละเอียดไปเนาะ เดี๋ยวผมจะใส่รายละเอียดสั้นๆแล้วกัน ต้องสั้นๆจริงๆว่ะ เช่นราคา600 บาทนะครับอันนี้ได้ไม่เกิน30ตัวอักษรเนาะมันก็สั้นแค่นี้ ทีนี้พอเสร็จแล้วนะครับนะพอเสร็จแล้วทำยังไงเดี๋ยวลบตัวนี้ก่อน ผมจะมีแค่หน้าเดียวนะแล้วก็มีการ์ดปิดท้ายนะครับ พอเสร็จแล้วก็บันทึกตรงนี้สีเขียวตรงนี้นะครับ เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับ สินค้านะครับ template สินค้ากดสร้างใหม่นะครับ ชื่อเนี่ย เราก็เลือกประเภทเนาะเป็นสถานที่เป็นสถานที่แล้วกัน ลืมไปว่าสอนคนหมู่มากนะครับไม่ได้สอนในธุรกิจ ของตัวเองนะครับ เพราะว่าคลิปนี้จะตัดลง YouTube ด้วยเนาะสถานที่นะครับก็กดสถานที่เลยแล้วก็กดเลือกสีเขียวเลยนะครับ สถานที่เนี่ยนะครับเขาจะมีให้เราอัพรูปภาพนะครับ หรือ เรานะครับ ไม่สะดวก นะครับเราก็อาจจะใส่แบบว่า แค่นี้พอ ชื่อการ์ดเช่นผมเป็นบริษัทนี้เนาะ ใส่ที่อยู่ไปนะครับ อันนี้แล้วแต่ธุรกิจของเราเนาะว่าอยู่ที่ไหนนะครับเป็นบริษัทอะไรนะครับเป็นร้านค้าชื่อว่าร้านอะไรนะครับ อันนี้นะครับ แบนเนอร์เป็นนี้ บริษัท Droprich เป็น Droprich เฉยๆแล้วกัน กด สีสันไปนะครับ สีแดงแรงฤทธิ์นะครับ หรืออาจจะกดเพิ่มรูปก็ได้เนาะแล้วก็ลองเอารูปมานะครับ เป็นรูปนี้แล้วกันขี้เกียจหา นะครับ ใส่รูปไปนี่นะครับ เรียบร้อยนะครับ เวลา เรากดตรงนี้ก็ได้ตรงนี้เกินแล้วนี่ เวลาต้องมาใส่ตรงนี้นี่ โอ้ยบัตโท ไม่เป็นไรนะครับ เอาเวลามาใส่ตรงนี้เนาะ แล้วก็ action ก็คือตรงนี้นะครับ อย่างเช่นแบบว่าร้านเราเนี่ย มีไลน์เนาะทำ LINE OA นะครับ แล้วก็เอาลิงก์เนี่ยมาใส่ตรงนี้ก็ได้นะครับ คลิกที่นี่ สั่งซื้อสินค้าคลิกที่นี่หรือว่าอะไรก็ได้เนาะแล้วแต่เรา แล้วเราก็เอาลิงก์อะไรมาใส่เนาะลิงก์ลงลิงก์ไลน์ลิงก์ไปยังบริษัทของเรานะครับ ลิงก์ติดต่องานเนาะ เอาเป็นเบอร์โทรได้ไหมนี่ เป็นแบบข้อความแล้วก็ใส่เบอร์ไป099อะไรก็ว่านไปเนาะ ผมไม่ให้เบอร์ผมเดี๋ยวโทรมาปั่นอีกนะ เฮ้ยไม่ได้เลยสมัยนี้ หรือจะเพิ่ม action ที่2ก็ได้แล้วแต่นะครับไม่ว่ากัน การ์ดปิดท้ายก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับใส่ลงใส่รูปเลือกข้อความแล้วก็เลือกตรงนี้ไปเนาะ เดี๋ยวผมกดบันทึกเลยแล้วกัน น่ากดบันทึกไม่ได้ให้เลือกการ์ดสุดท้ายนั่น <laughs> ใส่รูปให้เขาหน่อย นะครับ อันนี้คุณไม่ต้องทำตามผมนะผมจะใส่ให้มันข้ามๆไป ต่อมานะครับ กดสร้างใหม่นะผมจะอธิบายทีละอันเลยนะต่อมาคือบุคคลนะครับ ใส่ชื่อตรงนี้เป็นบุคคลนะครับ ชื่อจริงๆตรงเนี้ยเอาชื่ออะไรก็ได้เนาะแต่ผมเอาเป็นง่ายๆนะครับ standard เราอาจจะรับอัปโหลดรูปก่อนนะครับ เอารูปของผมอยู่นะ โอ้โหเอารูปของคนอื่นแล้วปิวอีก ไม่ได้เลย <laughs> ทำให้ตัวแทนเยอะนะครับ รูปของผมอยู่ไหนวะเอ้ยอยู่นี่ โอ้ยสุดหล่อ แอดมินตีนะครับชื่อใส่ชื่อเจ้าของบริษัทนี่เนี่ย เฮ้ย ตัวอักษรเกิน20นะครับ พอดีเนาะ ใส่แบนเนอร์ตรงนี้นะครับ แอดมินฝ่ายขายฝ่ายการตลาด นะติดต่อแอดมินอะไรว่าไปเนาะ เอาให้ตรงนี้โอ้ยติดต่อแอดมินพอดีเป๊ะเลยวะ ตรงนี้ เอาลดหย่อนขึ้นมาหน่อย เอาเป็นตัวแทนจำหน่าย เฮ้ย ได้เว้ย ปรับ template ตรงนี้ เฟี้ยวฟ้าวรองเท้าแก้วนะครับ แท็ก2ก็ได้นะ แท็ก3ได้อีก คำอธิบายได้อีกนะ แล้วแต่เราจะใส่เลยบัดนี้ อธิบายนะไม่เกิน60ตัวอักษร รับจำนวนจำกัดด้วยประเด็นเนี่ย นะครับ สวยไหมผมทำสวยไหมทุกคน สวยเท่าแฟนคุณหรือเปล่า อ่ะใส่ลิงก์ตรงนี้ไปนะครับลิงก์ตรงนี้อาจจะเป็นลิงก์แบบว่ากดแล้วเข้าไปที่ Facebook Profile ของเราให้เขาติดต่อเราได้โดยตรงหรือกดแล้วเด้งเข้าไลน์ของเราก็ได้เหมือนกันนะครับ อ่ะการปิดท้ายอะไรก็ว่าไปหรือไม่ใส่ก็ได้ลบ ไม่มีประโยชน์อ่ะกดบันทึก นะครับ อ่ะต่อมานะครับอันสุดท้ายและ ก็คือรูปภาพเนาะก็คือรูปภาพไปเฉยบางคนแบบว่าทำธุรกิจคาเฟ่ร้านอาหารอ่ะหมอถ่ายรูปเนาะก็ได้เหมือนกันนะครับเอากี่รูปก็ได้เนาะเพิ่มการ์ดตรงนี้อย่างที่ผมบอกไปต้นคลิปนะครับ แล้วแต่เราเลยหรือจะยัดรูปก็ได้อันนี้ยัดไม่ได้เว้ย อ่ะรูปเดี๋ยวเอาเป็น1รูปแล้วกัน รูปสวยๆเลยรูปนี้สวยสุดนะ อุ้ยทำไม่ได้บริษัทนี้ ตายแน่ๆนะครับ สมองพังแน่ๆนะ อ่ะแบนเนอร์อาจจะเป็น Droprich นะครับ หรือเพื่อนๆเนี่ยอาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้เนาะไม่เกิน12ตัวอักษร ชื่อป้ายตรงนี้นะครับ เอาเป็นดาวน์โหลดแอปที่นี่เนาะ เอ้ยเกินเว้ย ดาวน์โหลด คลิกที่นี่ก็พอ นะครับแล้วก็จะเด้งให้ไปเด้งที่ลิงก์ก็ได้นะให้คลิกแล้วเด้งไปลิงก์ก็ได้หรือเด้งไปหาข้อความก็ได้แล้วแต่เรานะครับในส่วนของตรงนี้ ไม่ว่ากันเนาะ เอาลิงก์แล้วกันนะครับกดบันทึก มันไม่ให้บันทึกก็กดลบไปนะครับกดลบหน้า สุดท้ายนะครับทีนี้ เราก็ได้ทั้ง4อันแล้วเนาะผมยกตัวอย่างทั้ง4อันแล้วนะครับนะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังทำการ์ด message นะครับอย่าง ทุก template เลยนะที่ผมสอนเนี่ยผมสอนแบบเป็นกลางสุดแล้วนะครับนะ ถ้าชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดคอมเมนต์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วก็แอดไลน์แอดได้มาที่ใต้ description ช่องทาง YouTube นะครับ กับผมก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็เปเมนต์เข้ามาสนับสนุนชีวิตกันนะครับสวัสดีครับ